ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ <coughs> เป็นวันที่ 10 ตุลาคม 2526 ถ้าจะว่ากันไปแล้วคืนทั้งคืนเกือบไม่ได้หลับ แต่ก็มาได้หลับอยู่หน่อยหนึ่งตอนใกล้จะ 6 นาฬิกา กันถึงเวลา 6:30 น.ก็ลุกออกมาเดินจงกรม หลังจากนั้นเวลา 7 นาฬิกาฉันภัตตาหารคือกินข้าวหารต้ม ต้องกินข้าวต้มเพราะว่าลำไส้มันไม่ดี <coughs> ลำไส้ก็ไม่ดีกระเพาะก็ไม่ดี <coughs> เสมหะมันติดคอเหลือเกิน <coughs> เราฉันข้าวต้มแล้วก็ลุกเข้ามาทำธุรกิจ คือเข้าส้วม ก่อนจะหยิบเครื่องบันทึกเสียงมาบันทึกก็เข้าส้วมไป2 ครั้ง เป็นนั้นว่ามาคืนวันที่ 9ถ่ายทั้งคืน แล้วก็มาเช้าวันที่ 10แม้ตอนกลางคืนที่ 9 คืนที่แล้วมา บันทึกเสียงไปบ้างเดินเข้าส้วมบ้าง <coughs> สลับกันไปสลับกันมาตอนหัวค่ำไปสอนกรรมฐาน แล้วกลับมาก็เข้าส้วม 2-3 ครั้งแล้วก็มาบันทึกเสียง บันทึกเสียงเสร็จได้หน้าหนึ่งแล้วก็เข้าส้วมอีกก็ว่ากันไปว่ากันมาหลายเที่ยว ที่พูดให้ฟังอย่างนี้นะไม่ใช่อวด ให้ท่านทั้งหลายทราบว่าร่างกายมันโรคเป็นโรคคณิทังมันเป็นรังของโรค หากว่าท่านจะถามว่าทำไมไม่ให้หมอรักษา สำหรับผมเนี่ย หมอเยอะจริงๆ แล้วหมอแต่ละหมอก็เป็นหมอที่มีความสามารถมาก ประจำสถานโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา หมอที่นอกจากจะพูดถึง ก็ยังมีอีกเยอะ ที่ท่านช่วยสงเคราะห์ด้วยประการทั้งปวง แต่จะพูดถึงในตอนนี้เท่าที่นึกชื่อออก ก็มีท่านพลตำรวจโท สมศักดิ์สืบสงวนแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ อันนี้สำหรับโรงพยาบาลตำรวจนี่รู้สึกว่าทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งเจ้าหน้าที่มากท่านเดียวกันสงเคราะห์มาก แต่ก็นึกชื่อไม่ออกเอาคนเดียวกันก็แล้วกัน แล้วก็สำหรับคนที่ต่อไปคือนาวาอากาศเอกพิเศษ โกศลมณีจักร แห่งโรงพยาบาลภูมิพล คนนี้ทำการรักษามานานทั้งสองท่านนี้คุ้มมานาน แล้วก็มีแพทย์หญิงลำจวนหงสเวช แล้วก็นายแพทย์ประสิทธิ์ฟูตระกูล คนนี้กำลังปลุกปล้ำอยู่ในปัจจุบัน และทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันที่ไม่ได้ทิ้งนะทุกคนช่วยกัน แล้วก็มีนายแพทย์ชนะศิริยานนท์ โรงพยาบาลศิริราช นายแพทย์เจรูนปิริยะวราภรณ์ ผู้อำนวยการศูนย์โรคเรื้อนเขตนครหลวง แล้วก็มีนายแพทย์มนตรีอมรพิเชษกุล แผนกวิทยาศาสตร์ แผนกประสาทวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา นี่ความจริงถ้าพวกคุณจะคิดว่าผมจะบ้าแล้วไม่ต้องห่วง หมอรักษาบ้าของผมมีประจำอยู่แล้วคือนายแพทย์มนตรี เป็นนั้นว่าผมก็เบาใจว่าไอ้โรคก็เป็นไปก็เป็นไปเถอะ โรคบ้าจงอย่าเป็นเลย ก็มาเจอชื่อนายแพทย์ก็โอ้ผมก็เบาใจผมจะบ้ามาบ้ายาก แต่ก็ไม่แน่แต่ผมอาจจะบ้าสำหรับคนดีทั้งหลายก็ได้ ต่อมาก็มีแพทย์หญิงแสงโสม ปิริยวราภรณ์โรงพยาบาลศิริราช คนนี้ชอบล้อเธอว่าใช่สีใช่สี ก็มีแพทย์หญิงอีกคนหนึ่ง อ่านชื่อเลยไป คือพันเอกแพทย์หญิงวีวันคำนวณกิจแห่งโรงพยาบาลพระมงกุฎ คนนี้ก็ปลุกปล้ำช่วยเหลือมานาน นานมากตั้งแต่ต้นๆระยะเวลาพอๆกับหมอโกศล แล้วก็มีนายแพทย์พันเอกนายแพทย์แวววิทย์นี่เขาเขียนไว้อย่างนี้เปล่า นายแพทย์แวววิทย์โภควานิชแห่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเหมือนกัน แต่จะย้ายไปอยู่ที่ไหนไม่ทราบ แล้วก็มีนาวาเอกดุษฎี ที่นามสกุลอะไรวรทรัพย์นาวาเอกดุษฎีวรทรัพย์อีกคนหนึ่ง แล้วก็นอกนี้ก็มีเยอะทุกท่านสงเคราะห์กันจำชื่อไม่ได้ บางท่านก็มาดูอาการบางท่านก็มาตรวจรักษาบางท่านก็ให้ยา ต่างคนต่างสงเคราะห์เขาสงสารพระแก่ที่มีความยากจน และพยาบาลที่ใช้ปลุกปล้ำอยู่เสมอก็คือบุญธิกา ทำอะไร ทำนพรัตน์หรือเขาเรียกว่าหมออิฐ แห่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะเสียงไม่ดีลิ้นแย่ <coughs> เรียกว่าศูนย์แม่และเด็ก61วัดท่าซุง และคุณอัญเชิญมณีจักร สุนีรอดเดชที่เรียกว่าใหญ่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่เรียกว่าศูนย์แม่และเด็กวัดท่าซุงเหมือนกัน นี่ความจริงหมอมีมาก ถ้าถามว่าทำไมจึงป่วย ก็ต้องตอบว่าหมอเองท่านก็ป่วยเป็นเหมือนกัน สิ่งที่เราหนีไม่ได้คือโรคกรรม กฎของกรรมเป็นโทษมาจากปาณาติบาตแต่ในชาติก่อน หรืออาจจะมีชาตินี้ผสมอยู่บ้างก็ได้ มันเข้ามารุกรานเราทำเขาก่อนเขาทำทีหลังเป็นของธรรมดา ก็ต้องยอมรับกฎของกรรมอย่าปฏิเสธกฎของกรรม ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ดูตัวของเราเองเสียก่อน ทบทวนด้วยอำนาจปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถ้าชาตินี้ใช่ตีตังสยาน ทบทวนลงไปว่าเราไปทำอะไรไว้บ้างที่มันเลวๆ ถ้าเวลามันป่วยไข้ขึ้นมาจริงๆก็ใช้ยถากรรมตายาน ดูว่าการป่วยไข้ไม่สบายนี้เกิดจากกรรมชาติไหน เราไปทำอะไรเขาไว้ <coughs> คอตอนเช้าเนี่ยมันแย่จริงๆเสมหะติดคอมาก เราสร้างความชั่วไว้มาก แล้วเราก็จะมาบ่นผลความชั่วให้โทษมันไม่ถูกต้อง เป็นอันว่าการใช้กรรมต่างๆผมทราบความเลวของผม ผมมันเลวมาแสนเลว ก็รวมความว่าจอมเลวดีกว่า ถ้านั้นไม่จอมเลวมาพบความเลวของตนเข้าก็มีความรู้สึกตัว สำหรับตอนนี้มาพูดกันเรื่องถึงปฏิปทาของพระอนาคามี ซุ้มเสียงบางศัพท์บางมันไม่ชัดกับโปรดทราบ ว่า เสียลิ้นมันยังไม่ดียังป่วยมากก็ไม่เป็นไร เป็นอันว่า เรามาพูดกันถึงเรื่องราวของพระอนาคามี แต่ก่อนจะปรารภปฏิปทาของพระอนาคามีเราจะศึกษาในปฏิปทาของท่าน ขอทุกท่านจงอย่าลืม โยนกิเลสทิ้งไปซะก่อน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้สองตอนว่าเป็นปฏิปทาของอเจลกหนึ่ง แล้วก็เป็นปฏิปทาของคนที่ปฏิบัติดีแต่ใช้กำลังใจผิดหนึ่ง สองตอนเบื้องต้นทิ้งไปเลยจากใจ อย่าให้มันเหลืออย่าสงสัยว่าส่วนใดส่วนหนึ่งมันจะดี นอกจากนั้นหลังจากนั้นแล้วก็มาเก็บสะเก็ดของพุทธศาสนาให้ทรงตัว อย่าลืมนะครับ แล้วก็มาจับเก็บเอาเปลือกเข้ามาใส่ไว้ในใจให้ทรงตัว เก็บกระพี้เก็บแก่นมาใส่ไว้ให้ทรงตัว อาการทั้งสี่อย่างนี้ต้องทรงตลอดเวลา ไม่ใช่จะมานั่งทรงเฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นใช้ปัญญาเห็นทุกข์ แล้วก็เอาจิตความดีเข้าไปรับยอมรับบารมี10ประการ ถ้าครบถ้วนทุกประการแล้วไม่มีอะไรยาก หลังจากนั้นแล้วก็มาทบทวนอารมณ์ของพระโสดาบัน และอารมณ์ของพระสกิทาคามี ว่าที่เราศึกษาจริยาของท่านนี้ อารมณ์ของเรามีอาการคล้ายคลึงท่านบ้างหรือเปล่า แต่การปฏิบัติคือใช้อารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ใช้แบบเบาๆสบายๆ ใช้เวลากระจุ๋มกระจิ๋มกระจุ๋มกระจิ๋มอย่าให้มันเหนื่อย เห็นท่าจะเครียดก็เลิกเวลาทำการทำงานเราก็คิดของเราได้ เรื่องของความตายก็คิดว่าคนทุกคนที่ก็ทำงานเหมือนเราเขาตายไปเยอะแล้ว เราเดินอยู่ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็มีคนเดินอยู่มาก และคนทั้งหลายเหล่านั้นก็ตายไปแล้ว ความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยไม่น่าจะมีกับใจเราของเรา เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีไม่มีความเลวในใจ ท่านไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร ไม่พูดทวนอารมณ์ของบุคคล อย่างสมเด็จพระทศพลก็ดีพระสาวกที่เป็นอรหันต์ก็ดี ท่านเข้าไปที่ไหนไม่เคยไปติว่าใครไม่ดี ปฏิปทาที่เขามีอยู่อาจจะไม่ถูกต้อง แต่ก็ต้องท่านมีกำลังใจสูงชมว่าดีไว้ก่อน เพราะยังไงไงเขาก็ยังมีศรัทธาเชื่อคนแรกที่สอนเขา คนที่มีศรัทธานี้ต้องชมว่าดีเพราะเขามีความดีจริงๆ หลังจากนั้น เมื่อเขามีความพอใจก็ค่อยๆเอาของเราผสมผสานกับของเก่า ยกย่องของเก่าว่าดีแล้วก็เอาของของเราผสมผสานเข้าไปเขาก็ปฏิบัติถูกต้อง แล้วก็ไม่เป็นการทำลายใจก็ให้สะเทือน อย่างที่ชาวบ้านเขานิยมไหว้ผีไหว้เจ้าไหว้เทวดา ขณะใดที่เขายังไหว้อยู่ต้องชื่อว่าเขาเป็นคนดี ไม่ควรจะทำลายศรัทธาของเขา แต่ถ้าเรามีอะไรดีไปกว่านั้นแล้วก็ส่งเสริมให้เขาทำต่อไปอีกว่าถ้าทำอย่างนี้ดีแล้วถ้าทำอย่างนี้ต่อไปอีกจะดีมากขึ้นกำลังใจเขาก็จะสูงขึ้น ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพบชฎิล ชฎิลบูชาไฟพระพุทธเจ้าก็ทรงชมว่าดี มีประโยชน์และหลังจากนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้บูชาและละไฟสามกองภายใน เมื่อชมของเก่าว่าของเขาว่าดีเขาก็ชื่นใจก็รับของใหม่เข้าไปปฏิบัติ ต่อไปทุกท่านก็ปรากฏว่าบรรลุอรหัตผลทั้งหมด อย่างที่พระพุทธเจ้าเข้าไปพบสุภมานพ สุภมานพเชื่อในมีศรัทธาความเชื่อในบิดาที่ท่านสอนให้ไหว้ทิศ ท่านก็ไหว้ด้วยอาการกายภายนอก แต่พระพุทธเจ้าทรงทราบเข้าเห็นเข้าก็ชมว่าดีแล้วสมเด็จพระจินสีก็แนะนำว่าถ้าไหว้ทิศภายในได้อีกจะดีมาก เขาชื่นใจในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับทิศภายในไปบูชา นี่คนดีเขาทำกันอย่างนี้ คือพระพุทธเจ้าท่านดีท่านทำอย่างนี้ ถ้าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงลอกดีพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ เห็นถึงจะมีความดีไม่ใกล้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ก็พยายามเลียนแบบเข้าไว้ ยังไงไงจะไปขัดใจคนเขาไหว้เทวดายอมรับนับถือว่าเทวดาดี พระพุทธเจ้าเองก็ยอมรับนับถือทั้งเรื่องเทวดาในเรื่องท้าวสักกะ ทรงยืนยันกับท้าวมหาลีว่าเรารู้จักท้าวสักกะดี และรู้จักปฏิปทาการกระทำบุคคลให้เป็นท้าวสักกะด้วย คือท่านปฏิบัติยังไงท่านจึงได้เป็นพระอินทร์เอาอย่างนี้นะจะไปขัดคอชาวบ้าน ทรงทราบว่าถ้าขัดคอเขาเมื่อไรเราก็เลวเมื่อนั้น เลวจริงหรือไม่จริงเราก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเลว ถ้าเราเป็นคนดีต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้า รวมความว่าปฏิปทาต่างๆต้องไม่ลืมทบทวนไว้เสมอ เมื่อเป็นพระสกิทาคามีละเอียดแล้วเป็นอนาคามีไม่หนัก เพราะกามฉันทะก็ดีความโกรธความพยาบาทก็ดี มันก็เกือบจะสลายตัวมาตั้งแต่สกิทาคามีละเอียด พอเข้าอนาคามีมรรคก็ลงทางผง จับสกายทิฏฐิ ขอโทษ กับจับกายคตานุสติ พิจารณาร่างกายของเราตั้งแต่ผมลงไปถึงปลายเท้า ดูว่าส่วนไหนของร่างกายมันสะอาดบ้าง ถ้าคนที่มีปัญญาเพียงแค่ ปีกลิ้น เขาก็จะทราบว่าร่างกายทุกส่วนของเราสกปรกทั้งหมด ข้างนอกก็สกปรก ถ้าไปดูข้างในยังสกปรกมากใหญ่ มีทั้งอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง น้ำลายที่อยู่ในปาก ยามปกติอมได้กลืนได้ แต่ว่าถ้าพอบ้วนมาแล้วไส้เรารังเกียจน้ำลาย แค่นี้เห็นได้อย่างว่าร่างกายภายในมันสกปรกขนาดไหน เท่านี้เห็นได้อย่าง แล้วก็จงจำไว้ด้วยว่านอกจากมันจะสกปรก สภาพของมันก็มีการทรุดโทรมเป็นปกติ การทรงตัวของมันไม่มี มันเดินเข้าไปหาความแก่ทุกวันเพิ่มความแก่ขึ้นมาทุกวัน และก็เดินเข้าไปใกล้ความตายทุกวัน มันร่างกายมาแสวงหาความทุกข์คือการทรุดโทรมมันเป็นปัจจัยของความทุกข์นี่มีการไม่คล่องตัว มันเดินเข้าไปหาทุกเวลานาที เห็นได้ยังว่าร่างกายของเราดีหรือไม่ดี ร่างกายของเรามีสภาพเป็นยังไงร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นอย่างนั้น ในที่สุดมันก็ตายตายแล้วสวยไหม ก็ไม่ต้องยกตัวอย่างเพราะเวลาน้อย ถ้าจิตใจถึงขนาดนี้แล้วมันเรื่องเล็กๆแล้ว สิ่งที่พูดนี่ไม่มีอะไรแก้มากมาสับจุดนิดเดียวก็ไปได้หมด เพราะความสำคัญหนักตีมาตั้งแต่พระสกิทาคามีจริยาพระสกิทาคามีนะ แต่จงอย่าลืมว่าจงอย่าคิดว่าเป็นพระอริยเจ้า เป็นหรือไม่เป็น ถ้าพระพุทธเจ้าทรงมารับรองเมื่อไหร่ จึงมีความมั่นใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มารับรอง จงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ถ้าใครบอกว่าพระพุทธเจ้ามารับรองแล้วก็ซวยนะระวังอุปาทาน อย่าไปคิดถ้าจะมีภาพอันใดปรากฏขึ้นกับใจ แสดงนั้นว่าภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้า ได้กล่าวคำรับรองว่าเวลานี้เธอเป็นพระอริยะขั้นนั้นขั้นนี้ เราก็รับฟัง แต่เราไม่รับจำ เราจะจำอย่างเดียวคือความไม่ประมาท คิดไว้เสมอว่าถ้ายังไม่ตาย เราจะรวบรัดตัดความชั่วทรงความดีให้มากที่สุดที่เราจะพึงมากได้ ถ้าตายแล้วไปถึงนิพพานเมื่อไหร่นั้นมั่นใจได้ว่าเราเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูง ว่าตายแล้วไปเป็นเทวดาหรือพรหมเมื่อไหร่นั้นเราจะทราบได้เราเป็นพระอริยะขนาดไหน เป็นหรือไม่เป็นก็ตามใจอย่าสนใจใจจะบรรทุก ดีไม่ดีอารมณ์จะเผลอ การตัดด้วยอารมณ์อย่างนี้กามฉันทะจะขาดไปจากใจ อารมณ์แต่เมื่อกามฉันทะขาดไปจากใจมีความรู้สึกในร่างกายของเพศตรงข้ามเป็นยังไง หรือว่าวัตถุที่สวยสดงดงามเป็นยังไง แต่ร่างกายของคนและสัตว์ร่างกายของเราร่างกายของเขา เห็นแล้วมันจะอาเจียนนะที ถ้ายิ่งแต่งตัวเป็นพิเศษสวยสดงดงามมากเท่าไรจะอาเจียนเร็วเข้ามาเท่านั้น มันจะมีความรู้สึกกระทบใจทันทีว่าสกปรกเหลือเกิน แต่คนใดเขาแต่งกายเรียบๆปกติธรรมดาใจเขาเฉยๆรวมความว่าใจ มีนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายเกลียดชังร่างกายมาก แต่พร้อมกันไปนั้นก็มีร่างกายเฉยว่าช่างมัน ร่างกายมันสกปรกช่างมันมันไม่ใช่จิตใจเราห่วงจิตใจและทิศมานกายอย่างเดียว อาทิสมานกายคือเราจริงๆเราไม่ได้สกปรก บ้านสกปรกช่าง เพราะมันจำต้องสกปรกแต่กายของเราจงอย่าสกปรกตามบ้าน ข้อนี้ฉันใดร่างกายที่ประกอบไปด้วยการฐานที่สองสกปรกช่างมัน แต่ว่าอธิสมานกายหรือจิตใจจงอย่าสกปรก ทำใจสะอาด จากสักกายทิฏฐิเบื้องต้นคือความตาย มาสักกายทิฏฐิจงตอนกลางว่าร่างกายสกปรกนี่เรื่องของอนาคามี แล้วต่อไปก็จะกำจัดไฟกองหนึ่งคือปฏิฆะ สำหรับถึงอนาคามีนี่ไม่ถึงโกรธไม่ถึงพยาบาทอารมณ์อ่อนมาก แต่ว่ามีอารมณ์ส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบใจมีอยู่ ใครทำอะไรไม่ชอบใจกระทบใจนิดรู้สึกไม่ชอบใจแล้วก็ตกไป อารมณ์นี้ถึงแม้ว่าจะน้อยก็อย่าเก็บไว้ ขึ้นชื่อว่ายาพิษ ถึงแม้ว่ามีปริมาณน้อยก็สามารถทำร้ายอวัยวะภายในให้เสื่อมโทรมได้ชั้นใด กำลังใจที่เป็นกิเลสแม้แต่นิดหนึ่ง คือแค่ปฏิฆะกระทบใจนิดหนึ่งแล้วก็ตกไป ก็สามารถจะทำกำลังใจของเราเสียผลเสียจากความดีได้ ฉะนั้นต้องทำลายปฏิฆะต้องด้วยพรหมวิหารสี่ ความจริงขั้นพระอนาคามีนี่ศึกษาตอนนี้ไม่ต้องใช้กสิณสี่ประการก็ได้ ใช้แค่พรหมวิหารสี่ก็พอ เพราะมีอารมณ์เล็กน้อยพิจารณาด้วยปัญญาตามความเป็นจริง ใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารให้มาก คนที่สร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลอื่น ก็เป็นคนแสวงหาศัตรู คนที่แสวงหาศัตรูคือคนแสวงหาทุกข์ ในเมื่อเขามีศัตรูเขาก็มีทุกข์ ถ้าเขามีความเดือดร้อน ยากเข็ญขึ้นมาเมื่อใด คนที่เป็นศัตรูกับเขาไม่มีใครช่วยเหลือให้เขามีความสุข หรือให้เขาเตื้องจากความทุกข์มาหาความสุขได้บ้างไม่มีใครช่วยเพราะเขาเลว คนประเภทนี้น่าสงสาร ชาตินี้เขามีทุกข์ ชาติหน้าต่อไป เขาก็ยิ่งมีทุกข์ใหญ่ เพราะยิ่งไปทำอะไรกระทบกระเทือนพระอริยเจ้าเข้าจะเป็นหนักมากขึ้น นี่กำลังใจถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราอย่าคิดให้ดีว่าคนที่สร้างความโกรธแก่บุคคลอื่นก็คือคนบ้า คนดีนะเขาไม่ทำ เพราะคนดีเขาพยายามฝากสร้างมิตร สร้างความเป็นมิตรกับทุกคนไว้เพื่อความเป็นสุข คนที่พยายามตั้งตัวเป็นศัตรูคนอื่นก็คือคนบ้าเอง ถ้าไม่บ้าเขาก็ไม่ทำอย่างนั้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ความจริงเขาเป็นอย่างนี้ ในเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะโกรธเขาทำไม ถ้าเขาสร้างอารมณ์ให้เราโกรธเราเขาเป็นคนบ้า ถ้าเราโกรธเขาเข้าเราก็บ้ามากกว่าเขา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นตัวอย่าง อย่างที่พราหมณ์ไปเทศพระองค์เวลากำลังเทศสอนพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าเทศเรื่องธรรมะ แต่ว่าพราหมณ์ก็เทศเรื่องธรรมโมเม นั่นคือเข้าไปถึงก็ไปด่าพระพุทธเจ้าด่าเอาด่าเอาไม่หยุดยั้งไม่ยับยั้ง ตามบาลีกล่าวว่าด่าเหมือนทาสกรรมกรด่ากัน พวกทาสกรรมกรด่ากันเขาด่าแบบไหนก็จำไว้ก็แล้วกัน ถ้าจำไม่ได้ก็ไปยั่วให้คนที่เขารับใช้คนอื่น ลูกเป็นลูกจ้างคนอื่นโกรธแล้วเขาก็ด่า จะได้ทราบว่าทาสกรรมกรเขาด่าแบบไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงนิ่ง เมื่อเขาด่าไปด่ามาเขาเหนื่อย เขาก็ชี้หน้าบอกว่าพระสมณะโคดมแกแพ้ข้าแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงมีจริยาปกติ ทรงตรัสถามว่าพราหมณ์ตถาคตน่ะแพ้เธอตอนไหน เขาก็บอกว่าก็ข้าด่าแกนี่แกไม่ด่าตอบก็แสดงว่าแกแพ้ข้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพราหมณ์ ตถาคตมีความรู้สึกว่าถ้าคนใดโกรธตถาคตมา แล้วถ้าตถาคตโกรธตอบตถาคตน่ะเลวกว่าคนนั้นนะ เท่านี้พราหมณ์เป็นคนดีอยู่มากนั่งหย่องขอเข้ามาโทษแล้วก็ขอบวช นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ถ้าเขาใครเขาทำให้เราโกรธจงทราบว่าเขาบ้ามากอยู่แล้ว ความบ้าของเขาสร้างความเดือดร้อนให้แก่เขา และบรรดาพวกคุณทั้งหลาย เคยสังเกตบ้างหรือเปล่าคนที่เขากลั่นแกล้งพวกเรา มีสมัยหนึ่งการเจริญพระกรรมฐานก็แกล้งส่งเสียงรบกวน ใช้กระแสเสียงบ้างใช้ความเมาบ้างใช้ การร้องรำทำเพลงบ้าง แล้วทรัพย์สมบัติของวัดรวบรวมกันขายกิน เวลานี้สภาพของบุคคลพวกนั้นเป็นยังไง นั่นเขาบ้าไปตามสภาพของเขาขายกระทั่งกุฏิวัด ทรัพย์สมบัติใหญ่ๆเขาขายกินกัน แต่คนพวกนั้นมีสภาพสาบสูญไปนานแล้วในที่สุด พวกเขาก็ตาย ตายทั้งที่ความบ้ายังทรงตัวอยู่ และเมื่อรักษาบ้ายังไม่หาย ร่างกายมันตายแต่จิตใจความเป็นบ้ามันไม่ตาย เวลานำมาจิตใจไปก็นำมาจิตใจที่เป็นบ้าไปด้วย ฉะนั้นไอ้ที่ดีๆเนี่ยเขาไม่รับคนบ้า ที่เก็บคนบ้าก็คือมีแดนของนรกเก็บบ้าใหญ่ บ้ารองลงมาก็แดนเปรต บ้ารองลงมาก็แดนอสุรกาย บ้ารองลงมาก็แดนสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นคนบ้าทั้งหลายเขาจะไปอยู่แถวนั้น แล้วก็บรรดาพวกท่าน ถ้าเราไปโกรธเขาเราบ้ามากกว่าเขา เราอยากจะไปดูอยู่แดนทั้งสี่ประการนี้ไหม ท่านไม่อยากไปทำกำลังใจให้ส่งตัวแต่ความจริงเรื่อง ปฏิปทาพระอนาคามีนี่มีอารมณ์ไม่หนัก ทำไปจนกระทั่งใจวางเฉยทรงอารมณ์ปกติไม่ต้องไปฝืนใจ เห็นคนสวยเฉย เห็นวัตถุสวยเฉย เห็นสัตว์สวยเฉย เขาก็ด่าว่ากระทบกระทั่งใจสบายปกติ เท่านี้เราถือว่าอารมณ์ใจของเราคล้ายคลึงพระอนาคามี เรายังไม่เป็นพระอนาคามีก็ไม่เป็นไร ยังไงยังไงอยู่ใกล้เงาพระอนาคามีก็พอสมควรดีใจมากแล้ว อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เวลาหมด30 นาทีพอดีก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี